สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คาบเรียนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 คุณครูจะพานักเรียนมาทำการติดตั้งแอปพลิเคชัน Stop Motion Studio กันนะคะ อันดับแรกเลย เราต้องมีโทรศัพท์ ซึ่งโทรศัพท์สามารถลงแอปแล้วก็มีกล้องด้วยนะคะ ถ้าโทรศัพท์ของเด็กๆเป็นระบบปฏิบัติการ iOS ให้ไปที่ App Store นะคะ ถ้าเป็นโทรศัพท์ระบบปฏิบัติการ Android ให้ไปที่ Play Store นะคะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการติดตั้งแอปนะคะ ให้เด็กๆทำตามขั้นตอนตามคุณครูเลยนะคะ ของคุณครูเครื่องจะเป็นระบบปฏิบัติการ Android คุณครูก็จะไปที่ Play Store นะคะ ตรงนี้นะคะ Play Store เข้าไปเลยค่ะ หลังจากนั้นก็จะไปที่ค้นหา แล้วก็พิมพ์คำว่า Stop Motion Studio S T O P นะคะ วรรค M O T I O N เห็นไหมคะเด็กๆ เครื่องจะขึ้นมาว่า Stop Motion Studio นะคะ ให้เด็กๆเลือกแล้วก็กดลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ หน้าตาของแอป Stop Motion Studio นะคะ เครื่องก็จะถามว่าติดตั้งหรือไม่ เราก็กดติดตั้งเลยค่ะ รอสักครู่นะคะ กำลังอัปโหลด นี่นะคะ มา ติดตั้งแล้วเขาจะถามว่าเปิด แอปนี้หรือไม่ เราก็จะไปกดที่เปิดนะคะ ตรงนี้เปิดกดไปเลยค่ะ ก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ นี่หน้าตาของแอปก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ไปตรวจสอบกันเลยแล้วค่ะว่าเราติดตั้งได้หรือไม่นะคะ เราจะไปดูกันว่าเราติดตั้งไว้ตรงไหนนะคะ ทีนี้เราจะมาดูกันนะคะว่า แอปที่เราติดตั้งไปอยู่ตรงไหนนะคะ เราก็จะไปหา อยู่ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะเด็กๆ นี่คือแอป Stop หน้าตาของเขานะคะ แอป Stop Motion Studio สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆติดตั้งแอปตัวนี้ก่อนนะคะ เมื่อเด็กๆติดตั้งเสร็จแล้วให้เด็กๆถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ว่าทำกันได้หรือเปล่า ส่วนคาบต่อไปเราจะมาสอนวิธีการใช้แอปตัวนี้กันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ